เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้จะมาทำการจับตัวที่มีชื่อว่า บิลซีบูโฟหรือว่าเจ้ากบโอโอของเรานั่นเอง โอเค จะไปทำการจับแถวๆบ้านเราเลยครับผมก็คือที่ปึงนะผม ที่ขี่มันจะสามารถทำได้ที่เลเวล 20 ครับผม โอเคนี่ครับผมอุปกรณ์ก็ใช้หนัง 170 ครับผมไฟเบอร์ 95 ไม้ 30 แล้วก็ cementing paste หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือซีเมนต์นะผม ทั้งหมด 5 ครับผม โอเคไปกันเลย เดี๋ยวนะ ผมขอใส่เอา ไม่มีชุดเกราะอะไรแล้วเหรอเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราต้องการกบที่แบบเลเวลสูงๆหน่อยครับผมว่าผมจะไปฟาร์มซีเมนต์นะผมเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าหากเรา แบบ craft ของหลังๆเนี่ยเราค่อนข้างจะต้องใช้ซีเมนต์เยอะครับผม โดยเฉพาะการทำของเหล็กครับผมมันต้องใช้ซีเมนต์เยอะครับผม ไม่ว่าจะเป็นของตัวกรงขังครับผมกรงขังที่เอาไว้จับกีก้าได้ครับผม โอเคเดี๋ยวเราดูก่อนนะผมปกติตรงนี้มีเดียแมโทดอนด้วยครับผมหรือว่าเจ้าตัวเฮียของเรานั่นเองครับผม <laughs> เจอแล้วครับตัวหนึ่งดูก่อนเวลเท่าไหร่ ตัวนี้เนี่ยมันยังไม่เหมือนในคอมครับผมก็คือมันยังไม่สามารถโจมตีในน้ำได้นะ อุ้ยอุ้ย โอเคโอ้มันมาหมดเลย <coughs> เคยครับผมจามหน่อยนิดหน่อย โอเคโอ้เวล up แล้วครับผม เดี๋ยวผมจะขอ up เป็นเลือดแล้วกันนะผม ตัวนี้ตายไป ตรงนี้ปลาปิรันย่าค่อนข้างจะเยอะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นป่าแบบป่าอเมซอนนะผม โอเคอุ๊ยเดี๋ยวพาราเซอร์อีกแล้ว ไม่ใช่พาราเซอร์อีกปิรันย่าอีกแล้วครับผม โอเค ระหว่างนี่ตรงนี้ เวล90ไม่เอาครับผมผมต้องขอสักประมาณ160ขึ้นนะผม อัพน้ำหนักดีกว่าน้ำหนักไม่ค่อยมีเลยตอนนี้ เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะผมเผื่อแบบในสถานการณ์จำเป็นนะผมหากมันไม่โดนตัวอะไรกินไปก่อนนะ ตรงนี้มีหมูนะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปเก็บ airdrop ก่อนนะผม ใช่ผมไม่รู้นะว่ามันเป็น bug สำหรับเวอร์ชันนี้หรือเปล่านะคือผมไปเปิด airdrop แล้วอยู่ดีๆผมก็ได้ amber มาฟรีเลย amber ancient amber เจอแห่งชาติอาร์เทตินาผมเดี๋ยวเราข้ามก่อน ตัวนี้มันน่าจะ drop อะไรน่าจะ drop organic อ๋อ มันตอบ Angle Gel ครับผม Angle Gel นี่เอาไปเช็คจับตัวแมงไม่ใช่แมงกะพรุนดิตัวปลากระเบนได้ครับผม แต่ว่าตัวปลากระเบน เอ้า วาร์ปเฉย วาร์ปเฉยครับผม <laughs> อยู่ดีก็วาร์ปนะผม เราเก็บมาก่อนนะผม ก็เดี๋ยวฆ่าโอ้ย จะตายแล้วครับผม มันกัดแรงไง มันมีหลายตัวด้วยผมหากเอา หอกปกติมาเนี่ยตายได้เลยครับผม แบบเพียวๆครับผม นี่ตัวนี้เวล101เลยครับผม หา แต่ว่าต้องระวังด้วยผม โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาก่อนครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาตามหาตรงนี้ดีกว่าผม เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะแบบติดกระบอกดี มีแต่หมูครับผม มีพาราเซอร์สีเผือกด้วยครับผม ตรงนี้มีจระเข้ครับผม กำลังไล่หมูอยู่นะ ภารกิจของเราก็คือการจับกบบิลซิบูโฟครับผม โอเคดูก่อน ที่ผมมาไล่ดูตามน้ำตรงนี้ก่อนนะผมว่า ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นมันว่ายน้ำสักเท่าไหร่ครับผม เมื่อกี้ตัวเลเวล90ก็เวลน้อยไปด้วยครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอจริงๆเราก็จับครับผม เจอแล้วครับผมอีกตัวหนึ่ง โอ้น้อยกว่าเดิมอีก ไม่ใช่ผมลืมไปผมว่า ผมโอ๊ยเจออะไรอีกตัวหนึ่ง ผมจะลงวันละ2คลิปครับผม โอเคครับผมเวล105เมื่อกี้เหมือนเจอตัวนี้ตัวหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่นี่เป็นหมู โอเค โอ้งู เยอะเยอะจังวะ เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะผม โอเค โหกระเด็นเลย โอเคได้ลูกกระสุนมา แล้วก็อย่างครับผมก็คือใช้โบราก็ได้ครับผมแต่ว่า ใช้ดีป่าวะ โอเคเดี๋ยวเป่าให้นกตามเรามาก่อนนะผมแล้วก็แพสซีฟไปด้วย โอเคเดี๋ยว โบล่าใช่ไหม โอเคใช้ไฟเบอร์ครับผม ไฟเบอร์กับหินนะเอ๊ะเปล่าวะ ใช่นั่นใช้ไฟเบอร์กับหินอีกโอเคไฟเบอร์กับหิน โอเค หินมา ข้ามมา2อัน ไม่ได้ค่ะที่นี่หนึ่งอัน ตัวนั้นมากัดเราปะเนี่ยเราแวงมากครับผม เนื่องจากว่าตอนนี้เราจะตายแล้วนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวอ้าวอ๋อนี่ไงเนื้อ โอเคเดี๋ยวเราต้องทำการหาเนื้อให้ตัว BCB4 เราก่อนนะผม BCB4 ผมจะขอตั้งชื่อให้มันว่าเคโรละกันนะ กินแล้วครับโอขึ้นมาครึ่งนึงครับผม โอเคเดี๋ยวเราทำการลดก่อนนะผมให้ทำโอเค เฮ้ย เอาเนี่ยอันนึงดูก่อนขอดูน้ำหนักมันก่อนเท่าไหร่ พอไหมโอเค200กว่าพอได้อยู่เพราะว่าน้ำหนักผมก็ ไม่เกิน190นะผม แต่ว่าผมจะขอเอาได้แล้วครับผมเย้ แต่ว่าสีไม่สวยเท่าไหร่ครับผม มันเก็บยังไงแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว ผมขอเก็บก่อนเดี๋ยว คือตัวเนี้ยคือหาใครปรับ speed มันแบบพอดีพอดีผมมันคือมันสามารถไปลงถ้ำลาวาได้ผม เอา เดี๋ยวปล่อยให้มันตามเราปล่อยให้มันตามเรามาก่อนนะผมโอเค ออเลยแล้วกัน เนี่ยผมค่อนข้างจะเป็นตัวที่เร็วอยู่ครับผม โอเคแล้วก็โจมตีรัวด้วยครับผมแต่ว่าโจมตี damage น้อยไปหน่อยครับผม และอีกข้อเสียของมันก็คือเวลามันอยู่กับอากาศหรือว่าตอนที่มันอยู่แบบอยู่ในน้ำครับผมมันจะแบบไม่สามารถโจมตีได้ครับผม ถ้าเกิดเป็นในพวกในคอมหรือว่าพวก PS4 เนี่ยมันสามารถทำได้แล้วนะสำหรับโจมตีในน้ำซึ่งนี่จะถือว่าเป็นจุดโหว่ของมันนะผมเราสามารถใช้จุดโหว่เนี่ยในการจับมันได้ครับผม แต่ว่าคือผมใช้โบล่าไง โอเค คือผมต้องไปทำการหาซีเมนต์ให้ได้ก่อนนะผมถึงจะแบบสามารถไปจับกีก้าได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเป็นมือใหม่ตอนตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่มีอัปเดต dungeon มาเนี่ย มันจะยังมีอีกอันนึงครับผมไม่ใช่อีกอันนึงดิ นี่ไงดูดิมันจะยังมีแบบวิธีหาเหล็กครับผมกับซีเมนต์แบบง่ายๆคือการไปทำการให้บีเวอร์สลบครับผม แล้วก็พอมันสลบหรือว่าเราฆ่ามันก็ได้ครับผมมันจะทำให้แป๊บนึง โอ้ไม่นะผมเผลอไป โอเค อู้แต่ถ้าเกิดว่ามันแบบ เดี๋ยวทำการ neutron ก่อนนะผม neutron อะไรอย่างนี้แหละ ผมต้องขอโทษด้วยนะผมว่าที่บางครั้งผมอาจจะอ่านชื่อ คำสั่งหรือว่าอ่านชื่อแต่ละตัวผิดนะผมหรือไม่ก็ผมอาจจะแบบอ่านแบบอีกคนละแบบผม โอเคแต่ว่าไอ้เกม ARK บนมือถือเนี่ยมันก็ยังมีอีกความสมจริงอีกอันหนึ่งก็คือหากเราโจมตีตรงไหนเนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีจุดมันก็จะมีเลือดตรงนั้นตรงที่เราโจมตีครับผม แล้วอุ้ยตรงนี้มีปิงครับผมมีปิงด้วยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยผมได้ลิสบัตมาแล้วครับผม โอเค โอ้ยมีเปียบมีปาปิรันยา เสียดายผมไม่สามารถไปอยู่บนหลังมันได้ อุ้ยโดนมันเหยียบ คือสำหรับพวกสัตว์กินเนื้อเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งครับผมก็คือมัน สามารถรีเลือดได้ทันทีเลยครับผมหากเราเอาของที่มันชอบไปให้ครับผม โดยเฉพาะเนื้อปกติครับผมก็คือ raw meat เนี่ยผม แต่ถ้าเราเป็น raw farm raw fish meat เนี่ยก็คือเนื้อปลาสุกครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันตัวที่เราฆ่าโจมตีไปปะเนี่ย ไม่ใช่ครับผม หากเป็นตัวที่เราตีเนี่ยมันจะต้องแบบ เลือดน้อยกว่านี้ครับผม โอเคตอนนี้เลือดเหลือ800แล้วครับผม ผมจะขออัพ damage ไปก่อนนะผม อัพ damage สักประมาณ400เอ้ยไม่ประมาณ350ก่อนนะผม เดี๋ยวนั้นน้ำมันนกเรานี่ว่า passive โอ้โห อู้มัน passive ไม่ได้ด้วย passive แล้วก็ตามเรามา โอเคเดี๋ยวเราฆ่าตัวนี้ก่อนก็ได้ครับผม อู้แต่ว่าตัวนี้มันโจมตีเป็นแบบ เท่าไหร่วะ นี่จดปลาปิรันย่าตรงนี้เนี่ย ฆ่าด่วนเลยครับผม นี่ โอเคต้องดูใต้น้ำหน่อยครับผมแต่เขาอีกอู้แต่ตัวนี้เวลเยอะว่ะ โอเคถ้าตัวนี้น่าค่าตัวเวล240นี่น่าจะได้เวลเยอะครับผม เดี๋ยววะตายไปแล้วใช่ไหมใช่ครับผม โอเค ประมาณ400ประมาณ450ดีกว่าเพราะว่าไอ้ damage ที่ผมบอกว่าโอ้โห โอเคเดี๋ยวตัวนี้เราต้องบั่นทอนพลังชีวิตก่อนนะผม โอเคเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันแบบโจมตีเบาไปหน่อยครับผมต้องเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตลกมาก ผมไม่รู้นะว่าเขาจะตลกหรือเปล่าเพราะว่ามันดูดิ มันบั๊กไง เดี๋ยวเราใช้มีดตีได้นี่หว่า ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นของใหม่หรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยว นี่เราใช้ดาบพี่ดาบครับผม โอเค แต่ผมเสียดายผมที่เวลาเราหยิบอาวุธบนหลังมันเนี่ย โอ้ย โห โอเคเดี๋ยวเราเอา narcotic ออกมาก่อนนะผมแล้วก็เอาไม่ใช่นี่เป็นนี่โอ้ค้างหน่อยครับผม เวลาอันนี้ เวลาแบบผมอันนี้เพิ่งเข้า map แบบสดๆร้อนๆเลยครับผม มาแล้วมันกำลังมาครับผม แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเวลเยอะครับผม ผมก็พยายามจะไม่จับครับผม โอเคครับผม โอเค โอ้แต่ว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยมันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งนี่หว่าก็คือ เวลาตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่จับครับผม ถ้าเกิดว่าเราจับมันได้นี่อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ครับผม เดี๋ยวเพิ่มเลือดให้มันก่อน โอเค คือมันขึ้นสีแดงแล้วไง เราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องรีเลือดให้มันนะผม โอเค เดี๋ยวทางนี้โชคดีครับผมที่ตอนกลางคืนเราจะเห็นแบบ ตอนที่มันกระทืบเท้าเนี่ย ควันกระทืบเท้านะ ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไร แต่ผมเรียกว่าควันกระทืบเท้าแล้วกันนะ เดี๋ยวขอโจมตีอีกนิดนึง อุ้ย ผมขอโจมตีอีกนิดนึง เพราะว่าดาบนี้มัน damage 900ครับผม ถ้าเกิดเป็น damage จริงนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น damage ในดาบเนี่ย มันก็เป็นพันนะผม เพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับ damage ของเราด้วยครับผม ซึ่ง damage pure ๆของเราเนี่ยจะอยู่ที่100ครับผมมา เอ้า ไอ้บ้า เอ้ย เราโดน last shot ครับผม เอ้ย แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็มีจระเข้เวลเยอะอยู่ กับตัวนี้ โอ้โห เดี๋ยวตัวนี้มันตัวแสบเลยนี่หว่า มันเป็นตัวที่ฆ่าอีกัวโนดอนเล่าของข้ามไปครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ อ๋อ เมื่อกี้มีกาปิรันย่านี่หว่า ผมนึกว่าแต่ไอตัว ตัวแมลงปอครับผม ไอพวกมดบินเนี่ย ก็น่าจะเกลียดแล้วผม แต่ว่า เอ้ย มันโจมตีตรงนี้มันโจมตีเราไม่โดนนี่หว่า ฮ่า ไอ้โง่ โห ดูดิ คือตัวนี้โจมตีรัวมาก <laughs> โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย โจมตีแบบมันไม่ได้โจมตีไกลดิ มันแบบ ดูดิ ตัวเนี้ยมีความฮามาก โอเค น้ำหนักขอ เดี๋ยวน้ำหนักผมขอที่300แล้วกัน แต่ขออัพ damage ไปก่อนนะผม ผมลืมไปครับผมว่าเนื้อพามเนี่ยมันจะแบบ มันก็จะเหมือนกับการกินเนื้อปกตินี่แหละครับผม ก็คือมันก็จะให้น้อยผมเหมือนกับกินเนื้อชิ้นหนึ่งเนี่ย โอเคเดี๋ยวขออันนี้ก่อนกินน้ำไป ไม่ใช่กินน้ำดิกินเลือด กินเนื้อผมเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงที่ ทำให้เลือดมันเต็มก่อนนะผมตัดไปเลยโอเคครับผมตอนนี้เลือดมันก็เต็มแล้วนะผมเดี๋ยวขอออกแล้วลงใหม่ก่อน <laughs> รู้สึกฮากับท่าอุ้ยเดี๋ยวเจองูปะเนี่ยเจองูครับผมเจองู สลบแน่เลยสลบแน่เลย โอ้ งั้นเดี๋ยวขอไปก่อนนะผม เป่าให้เดี๋ยวผมขอเป่าเดี๋ยว เป่าให้นิวเชียนก่อนนะผม ขี้โอเคโอ้ยเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวสลับตัวนี้ passive สลับตัวนกเราเนี่ย passive ไปก่อนนะผม ทีนี้ตรงนี้เลยโห ตรงนี้เลยงูหลายตัวมากตัวนี้ค่อนข้างจะ ค่าสลบเท่าไหร่วะค่าสลบ 4,000 โอเคถือว่าดีอยู่ ก็ถือว่าอย่างน้อยก็เยอะกว่าอีกัวโนดอนเราละกัน เยอะกว่าอีกัวโนดอนเพียบเลยครับผมห่างเลเวลก่อนจับเนี่ยก็แค่ห่างกันแค่10เลเวลเองครับผม เฮ้ยตัวนี้มันเป็นงูที่กัดเรานี่หว่าต้องล้างแค้นครับผม โอเค ขึ้นทีละ13เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะขึ้นเยอะครับผมซึ่งตัวเนี้ยคือผมจะเอาไปลงถ้ำด้วยครับผม แต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้ครับผม นี่ตัวนี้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  เป่าก่อนนะผมเป่าโดนปะเนี่ย เป่าโดนปะเนี่ยน่าจะโดนอยู่น่าจะโดนเสียดายครับผมที่เวลาเราแบบเนี้ยมันจะไม่หมุนควงสว่างเองครับผม เดี๋ยวเมื่อกี้ผมพูดว่าหมุนควงสว่างใช่ไหมหมุนควงสว่างสิเอบ้า ผมเผลอฆ่าเองอีกแล้วผมลืมดูเลือดนะผม แล้วผมก็บั๊กอีกแล้วด้วย หรือว่ากบมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ววะ ก็ไม่นะ เฮ้ยเดี๋ยวกบโอ้กบเวล40ไม่เอาไม่เอานี่ครับผมพวกแมลงต้องฆ่าแมลงครับผมเราถึงจะได้ซีเมนต์ แต่ว่า ต้องฆ่ากบตัวนี้ก่อนแล้วก็ฆ่าดีโล ไม่งั้นมันจะกวนใจเราครับผมตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้ว มีงู โอเคแล้วก่อนปิดฉากเราตามหา Explorer Note ก่อนแล้วกันอีกอันหนึ่งนะผม โอเคพื้นที่ก็อยู่พื้นที่ตรงนี้อ๋อ เดี๋ยวนะรู้สึกว่านกเรามันไม่มีอะไรจะกินใช่ไหม โอเคครับผมมันไม่มีอะไรกินแล้วก็ว่าอยู่ทำไมเลือดมันไม่ค่อยเพิ่มเลยครับผม เอาเลือดจากตัวเอาเนื้อจากตัวนี้มา ขอ2อันแล้วก็ ขอเพิ่มเลือดให้มันเพิ่มเลือดให้ สักมาถึง เท่าไหร่ ถึง 2,000 ก่อนละกันนะผม ว่าคือตัวเนี้ยก็โอเคถึงแล้ว เกือบถึงครับผมแต่ก็ ให้มันกินไปก่อนนะผม คือสำหรับตัวนี้ก็ กินไป โอเคเดี๋ยว โอเคผมผมลืมไปผมว่าตอนนี้ Ember ผมได้มา31อันแล้วครับผม ใช่เหมือน ผมว่ามันเหมือนมีลายใหม่มาผมไม่รู้นะว่ามันเพิ่มมาหลายวันยังนะ เพิ่มมาตั้งแต่ครั้งก่อนหรือว่าเพิ่มมานานแล้วอย่างนะผมไม่รู้นะ อ๋อผมหิวนี่หว่านึกว่าแต่ตัวนี้หิว กินอะไรดีนี่ผมมีเนื้อนี่หว่าผมลืมไป โอเคขอเก็บ Explorer Note ก่อนละกันนะ แต่ speed ผมว่ามันโหเดี๋ยวงูตัวนี้ขอฆ่างูตัวนี้ขอฆ่า งูตัวนี้ขอฆ่าน่าจะให้ค่าประสบการณ์เยอะอยู่ครับผม ดูดิมันแบบเลียอันนี้ หุยหุย โอเคครับผม เลียไป รู้สึกว่าลิ้นมันยาวมากเลยอะ ตายแล้วโอ้ให้ค่าประสบการณ์ไม่เยอะว่ะ ผมว่าเราไปเก็บ Explorer Note นี่เรายังได้เยอะกว่าอีกครับผม เดี๋ยวผมกระโดดไป ไม่อยู่ตัวนึง เปล่าแพ้เสียผมสำหรับตัวนี้ แต่ว่าไอ้ตัวกบเนี่ยมันก็ยังมีข้อดีข้อหนึ่งครับผมก็คือหากเราตกจากที่สูงเนี่ย มันก็จะเอ้ยเดี๋ยวมันผมเจอ Explorer Note อีกอันหนึ่ง ตรงนี้ก็ได้ครับผมถึงแม้มันจะบอกว่าแผนที่ เนี่ยผมของตัวพาราเซอร์ โอเคขอ speed ดีกว่า speed สัก250น่าจะได้ประมาณ10อีก10เลเวลเลยโห โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหากันเอ้ยรู้สึกว่าตรงนั้นผมจะไปเก็บแล้วนี่หว่า โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บ airdrop แล้วกันนะผม ตรงนี้แมลงนี่หว่า เลียไปนี่ครับผมเราจะได้ซีเมนต์มาแล้วครับผม กบเอ้ยไม่ใช่กบดิ <laughs> ตัวทีครับผม โอเคครับผมนี่ไงได้ซีเมนต์มาแล้วโดยที่ยังไม่ต้องแทะครับผม โอเคอ่ะทำไมตรงนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าไอ้พวกซีเมนต์เนี่ยผมไปหาจากไอ้พวก อันนี้ก็ได้ครับผมพวกรังบีเวอร์แต่ว่าผมเจอแค่เดียวเองครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำการจับแมงมุมไปลงถ้ำกันนะผม เดี๋ยวตรงนี้เราเนี่ยอุ้ยอู้เชื่อไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมว่ากบ กำลังจะพูดเลยว่ากบเราสามารถปีนได้โหปีนไม่ได้โอเค เดี๋ยวขอขึ้นตรงนี้ก่อน โอเคไม่เป็นไรครับผม โอเคงั้นเอาเป็นว่าผมโอ๊ยเดี๋ยวเอาใหม่ งั้นเอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมนำคลิปใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย